ท่านพบผมชาญนะครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องค่าเงินหน่อยนะครับ ใครที่ดูค่าเงินที่ซื้อข้อมูลผมไปหรือว่าใครที่จดค่าเงินนะครับ คุณจะสังเกตได้ว่าเมื่อวานนี้ครับ ค่าเงิน US นะครับ คุณดูนะครับ เมื่อวาน 33.63 นะครับ อัตราการขายนะครับ วันนี้ อัตราการซื้อเป็น 33.83 นะครับ วันนี้ US ปรับขึ้นมา 20 สตางค์ครับ ถือว่าขึ้นค่อนข้างแรงพอสมควรครับ ยูโรก็ขึ้นนะครับ ยูโรเมื่อวาน 39.30 นะครับ วันนี้เป็น 39.60 นะราคา การขายครับ ก็คือ อัตราการซื้อก็ 39.45 นะครับ ก็ยูโรถ้าใครซื้อเมื่อวานก็กำไร 15 สตางค์ครับ US ก็ 20 สตางค์ครับฟรังก์สวิสนี่ก็ กำไรนะครับ แต่ก็ไม่มากนะครับ 5-6 สตางค์นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกท่านว่า ช่วงนี้ มันมีการขยับอะไรบางสิ่งบางอย่างอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปช่วงก่อนนะครับ ที่บอกว่า เมื่อใดที่เกิด การปรับเรื่องของการเงินอะไรบางสิ่งบางอย่างแม้แต่ดอกเบี้ยที่ผมเคยทำที่บอกว่า เมื่อไรที่ดอกเบี้ยใกล้ศูนย์ เท่าไหร่นะ ดีมานของการฝากเงินมันจะลดน้อยลงนะครับ วันนี้สิ่งที่คุณเห็นนั้น แน่ๆคือการปรับโครงสร้างของ SCB นะครับ SCB ปรับนะครับ วันนี้เป็น SCBX นะครับ เพราะว่าทำไมคุณต้องมองให้ดีครับทำไมเขาถึงเปลี่ยนเป็น SCBX นะ เพราะเขามองแล้วว่าการเงินต่อไปมันจะถึงทางตันนะครับบอกให้การเงินมันจะถึงทางตันนะครับ เพราะว่าคนยุคใหม่เนี่ย จะไม่นิยมฝากเงินละ จะไม่นิยมฝากเงินนะครับ คนยุคใหม่จะไปลงทุนอะไรหลายอย่างไม่เป็นสกุลเงินดิจิตอลอะไรหลายสิ่งอย่างฉะนั้นเงินมันจะไม่ไปจุกที่ การฝากเงินในแบงก์ต่อไปนะครับ มันจะเปลี่ยนใหม่นะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวคุณจะเห็นแบงก์หลายๆแบงก์ขยับกันครับ วันนี้คุณเห็น SCB ขยับนะครับ พอ SCB ขยับปุ๊บ คุณมาดูค่าเงินนะวันนี้ค่าเงินบาทอ่อนล่วงไปนะครับ อ่อนอ่อนไปเลยนะครับ อ่อนมากเลยนะครับ บอกให้เนี่ย อ่อนจริงๆเลยเนี่ย ใครมาถามผมว่าซื้อค่าเงินได้ไหมช่วงนี้ผมถามว่าซื้อได้ แต่ต้องใจถึงนิดนึง ต้องใจถึงนิดนึง ถ้าใครใจถึงคุณก็ได้กำไรนะครับ แต่มาถามว่ามันใช้ต้นทุนสูงไหม ใช้ต้นทุนสูงนะครับ อย่างยูโรเนี่ยวันนี้ใช้เงินตั้ง39 บาทนะครับ ต้องยอมรับว่า39 บาท ฟรังก์สวิสเนี่ยทุกทีผมใช้32 33 วันนี้ต้อง36 บาทนะครับ เนี่ย ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ และอีกอย่างนะผมบอกให้ก็คือที่ผ่านมาเนี่ย นายกเราเนี่ย ผมไม่รู้นะผมเพิ่งรู้นะว่านายก เราเนี่ยเป็นประธานกนง.นะครับ ผมว่าโอ้ยแบบ พูดไม่ออกนะครับนายกเป็นประธานกนง.เนี่ยปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยจาก60เป็น70นี่คุณคิดดูว่าโอ้โห นี่จากเดิมเนี่ย กำหนดไว้แค่60วันนี้70เนี่ยเยอะขึ้นมาอีก 10% นะครับคุณคิดดูว่าจากหนี้เดิมเนี่ยถ้าสมมติ มีประมาณสัก600,000เนี่ยเป็น700,000เนี่ย มันเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ถูกป่ะ600,000เป็น700,000 10% ของ600,000เท่าไหร่ อ๋อสมมุติมี100เพิ่มขึ้นไปอีก 10% เอา ห้ามเกินเนี่ยก็ประมาณ เป็น700,000อ่ะก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับโอ้ผมนี่ นะครับ พูดไม่ออกเลยครับสำหรับการแลกเปลี่ยนเงินเนี่ย มันใช้ทุนค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับแต่วันนี้คุณจะเห็นเลยว่าดีมานด์ของคนมาแลกเปลี่ยนเนี่ยเยอะขึ้นนะครับ เยอะขึ้นมากนะครับเนี่ยวันนี้มีคนมาตามช่องผมนี่ค่อนข้าง ยังไม่เคยมีนะครับคือเยอะมากนะครับพอสมควรครับเยอะขึ้นมานะครับคือคนเริ่มมองเห็นแล้วว่าการเงินมันไม่แน่นอนครับวันนี้การปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยจาก60เป็น70เนี่ย วันนี้คุณต้องคิดนะครับถ้าคุณไปฝากเงินไว้กับคนอื่นเนี่ย แน่นอน วันนี้มันอาจจะไม่ใช่ 90% แล้วนะครับ มันอาจจะไม่ใช่เงินที่ในรูปเครดิต 90% ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับ ล่าสุดเนี่ยคุณลองดูแม้แต่ประกันนะครับ ประกันวันก่อนผมได้โพสต์ในกลุ่มแลกเปลี่ยนนะผมบอกให้ประกันเนี่ย เสียหายประมาณ หรือเคลมไปประมาณมากกว่า500,000 ล้านครับ ตอนแรกมันได้กำไรใช่ปะ ตอนที่โควิดรอบแรกรอบสองเนี่ยโอ้คนขายประกันนี้ได้กำไรใช่แต่พอเจอรอบสามวันละหมื่นกว่ารายนี่ก็อยู่ไม่ไหวนะครับ <laughs> ก็จะเริ่มปิดสำนักกันแล้วนะครับเชิญผมฝากไว้นะครับว่าการฝากเงินไว้กับคนอื่นเนี่ย คุณระมัดระวังให้ดีนะครับ ระมัดระวังให้ดีนะครับวันนี้คุณต้องเป็นผู้ที่กำหนด เป็น director กำหนดเงินเองนะครับคุณอย่าเอาไปให้คนอื่นนะครับฝากไว้อย่าเอาเงินไปให้คนอื่นเก็บนะครับ โดยเฉพาะการฝากเงินแอปเนี่ยผมมาดูหลายๆวันแล้วรู้สึกว่าเป็นห่วงคนหลายๆคนนะที่เอาเงินเก็บทั้งชีวิตอ่ะ ผมนึกถึงเคสหมอท่านหนึ่งอ่ะ มีเงินเก็บทั้งชีวิตเอาไปให้คนอื่นอ่ะสุดท้ายมาเหลือกกน.นะครับ คือเก็บ กว่าไปหามาได้ยุคนี้ไม่ง่ายครับสำหรับการหาเงินครับ ถ้าคุณเอาไปให้คนอื่นเนี่ยคนอื่นก็บินนะครับบิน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 ไป ปลายทางของเงินที่จะบินไปคือถ้าใกล้บ้านเราก็สิงคโปร์หายเข้ากลีบเมฆแล้วคุณตรวจสอบไม่ได้ครับกฎหมายสิงคโปร์ไม่สามารถตรวจสอบอะไรได้นะครับฉะนั้นวันนี้อาจจะคุยนอกประเด็นในหลายสิ่งอย่างผมฝากท่านไว้นะครับว่า วันนี้คุณฝากเงินไว้กับคนอื่นเนี่ยระมัดระวังตัวเป็นพิเศษนะครับ อย่าฝากเยอะ ผมแนะนำเลยขอให้ทุกอย่างเป็นแค่ธุรกรรม แค่นั้นเองอย่าเอาเงินเก็บทั้งชีวิต ไปฝากให้กับคนอื่นครับถ้าเกิดว่าเหตุการณ์อะไรอย่างกระแสอะไรมาเนี่ย รับรองมันจะมีปัญหานะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ